แต่หมดใจจะบอกว่า I love you
ไม่เคยคิดเลยนะว่านางเนื้อเค็มมันจะมีวันนี้ ใช่ค่ะ
ใช่หม่าม้าแล้วถ้าวันนี้นะผมยกขันหมากไปขอคุณเดือนนะคุณเนื้อทองต้องไม่ว่าผมแน่ๆเลย
อันนี้ค่ะแล้วตกลงเนี่ยพี่จะไปงานบ้านอีหรือเปล่า
อุ้ยนานๆได้ไปล้มทำคุณนายเนื้อทองสักทีไม่ไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณนาย
แล้วคุณนายจะไปไหมคะ อุ้ยงานนี้นะค่ะโอ้จะไปสนุกอะไรอะหมวย
หม่าม้า เขาเชิญเราหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเราจะไปไหมก็แจง
ไป
เออก็แค่เนี่ย วังเนี่ยยายคุณนายอ่ะกอดก็ไม่ได้ ด่าก็ไม่ได้ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคุณตี ใช่ เอ๊ะแต่ว่าจะไปกวนประสาทอะไรมันดีนะ แค่คิดนะก็มีความสุขแล้ว จริงค่ะคุณนาย
มาม่า มาจะไปแกล้งอะไรเขาอีกอ่ะ
ถ้าบอกตอนนี้มึงจะสนุกเหรออากวยแจง รับลงนางงังนี่นะอันเนื้อทองเนี่ยนะมันต้องเจ็บใจจนอยากร้องกรี๊ดกรี๊ดแต่ร้องไม่ล่ะ ล้างกี่ครั้งน่ะ
สองเดียวครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาไปคงเร็ว
เข้า
ไป ไปไปเถอะไป
ขอบคุณครับคุณนะครับขอบคุณครับคุณนะครับ ชอบเลยครับชอบเลยครับชอบเลยครับหมาล็อกอย่ามา
ฮัลโหลบ้านคุณนายเนื้อทองค่ะดิฉันเนื้อทองพูดค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับผมจอร์จเองครับ
ใครเป็นแม่แก
อ่าอ่าคุณแม่ครับระวังอย่าอารมณ์เสียนะครับเดี๋ยวจะเสียของรักกลับไปไม่ได้คืนเลยนะครับ
ฉันอยู่ที่น้ำตกน้ำตกน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาลมพัดมาเบาๆเย็นเย็นสบาย พ่อจอร์จมีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับผมแค่อยากจะโทรมาให้กำลังใจคุณแม่แค่นั้นเองผมอยากจะให้คุณแม่ทำบุญแก้เคล็ดสำเร็จ
ขอบใจนะจ๊ะ
<laughs> นี่ผมกับเคนอุตส่าห์ลงทุนอดอาหารตั้งแต่เช้าเลยนะครับกะว่าจะไปกินที่บ้านของคุณแม่โดยเฉพาะเลย
ลมพัดมาเบาๆฉันอยู่ที่น้ำตกน้ำตกลมเย็น
มีน้ำตกมีลาบมีส้มตำด้วยนะครับผมไม่ชอบส้มตำนะครับ
มีมีจ้ะ พ่อจอร์จที่จริงพ่อจอร์จควรจะไปหาหมอนะแล้วก็ล้างท้องซะเลยนะจะได้กินได้เยอะๆนะจ๊ะ
อ้าวไม่ต้องหรอกครับคุณแม่ครับผมเกรงใจ
เออ ขอบใจนะจ๊ะที่โทรมาคุยด้วยอ่าสวัสดีจ้า
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับ คือว่า ผมมี
อะไรอีกวะเนี่ยฮะเออจ้าอะไรจ้าจ้าพ่อจอร์จ
อืม ผมอยากจะบอกคุณแม่ว่า ผมรักคุณเดือนลูกสาวของคุณแม่มากครับ คุณแม่เงียบทำไมครับอ๋อคุณแม่คงกำลังดีใจมากๆเลยดีใจจนร้องไห้เลยใช่ไหมครับ อ๋อผมนึกภาพหน้าคุณแม่กำลังยิ้มด้วยความรักผมมากๆเลยโอ้ผมก็รักคุณแม่ครับ คุณแม่ต้องยิ้มให้ผมแน่ๆเลยใช่ไหมครับยิ้มสิครับเวลามีล่วง
น้ำตกน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวป่า ลมพัดมาเบาๆอ้า เออ เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะคุณอะ โมโหใครมาเหรอ
เปล่า
เปล่าแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ฝึกพลังเสียงอ่ะมีคนก็จะเชิญไปร้องเพลงรายการการกุศลน่ะก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน จะฝึกด้วยกันไหมล่ะเผื่อต้องร้องเพลงคู่กันเนี่ย
ไม่ดีกว่า คุณฝึกต่อไปเถอะปะ
ไม่ฝึกแล้วอ่ะ เอาไปเอาวางวางเก้าอี้เยอะๆอ่ะดีแล้วเดี๋ยวจัดกับข้าวชุดเดียวก็พอนะ วางให้ทั่วๆ
ฮะคุณนายคะ ชุดเดียวแล้วมันไม่น้อยไปเหรอคะ
ไม่น้อยหรอกแล้วหมดแล้วก็ไม่ต้องเติมด้วยมันจะได้กลับกันเร็วๆตะไวไปไหนเอาเร็วๆสิเร็ว
แม่คะแต่ถ้าอาหารไม่พอก็อายเขาเหมือนกันนะแม่
โอ้จะไปอายอะไรล่ะแม่เดือนก็คนมันกินฟรีน่ะของฟรีทั้งนั้นน่ะ อืมเอาวางวางวาง
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ห้ามโกรธแต่ไม่ได้ห้ามเค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาได้ยินเขาก็โดนหรอก
หาเรื่อง
อืม
อุ้ยพ่อคะ ดูอะไรนู่นสิ
ฮะ
ไป
ใครเชิญมันมาเนี่ยฮะ
แม่ใจเย็นๆนะคะ
หาเรื่องอีกแล้วส้มจีบเอ้ย
พนันกันไหมคะพ่อ พ่อต้องแม่ต้องคุมอารมณ์ไม่อยู่แน่เลยอะ อย่างเงี้ยมันของชัวร์ไม่ต้องพนันเลยอะ
มาหาเสียงเหรอจ๊ะ
ถ้าลูกว่าจะลงเลือกตั้งอะนะก็คงไม่มาหาเสียงแถวนี้หรอกเพราะคงที่บ้านเนี่ยมันนอนหลับทับสิกหมกเลย
เออมีแม่เป็นคนต่างด้าวเนี่ยลงเลือกตั้งได้ด้วยเหรอจ๊ะ
ใจเย็นๆหม่าม้าวันนี้เรามาดีนะ
<laughs> อ่า เออนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะจ๊ะมาแล้วเนี่ยนะถ้าเราไม่ละอายแก่ใจเอ้ยไม่ใช่ถ้าไม่รังเกียจเนี่ยเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ
ว่าอยู่แน่ แต่ว่า มอยมีของขวัญมาให้ว่านี่เป็นของมีน้ำใจงาม มีของขวัญมาให้เลยนะของขวัญชิ้นเนี้ยรู้ต้องจำไล่แน่ๆพอเห็นแล้วก็ปลื้มใจเลยน่ะ
อะไร อะไรอ่ะ
<laughs> ปอกปอกเลยปอกเลย เอ็นเอ็นเอ็น ไม่เห็นเหรอไปเห็นใกล้ๆนะใกล้ๆอ่า จำได้ไหมเนี่ยบั้งไฟไงที่ของเลอเนี่ยจุดเท่าไหร่ก็ไม่คล่องข้างล่างน่ะฟูฟูฟูดิ่งดิ่งไปเสียวลอยคุ้งมาถึงตรงนี้เลย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ในชีวิตนี้ ยังไงลือก็ต้องแพ้ว่าวังยังข้า วังวังวัง เอาวางใกล้ๆเลยอ่าไปไปกินข้าวเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงไปเร็วเร็ว อยู่ทำไมลูกรีบไปกินสิเดี๋ยวมันก็หมดหรอกแล้วนี่ยังไม่รู้นะว่าเอาของค้างคืนมากินหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวก็จะใกล้จะถึงเวลานอนแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาทุกอย่างก็จบสิ้นแล้ว
ถูกถูกแล้วค่ะถูกแล้วคุณนายค่ะคุณนายอย่าอย่าไปมองเขานะคะหันหันไปทางเรียนนะคะแล้วหลับตาลงทำจิตใจให้สงบนะคะแล้วร้องเพลงยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม
เฮ้ย ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม
ถูกต้องค่ะทำจิตใจสงบแล้วเมื่อรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาร้องเพลงเลยค่ะ
ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม
ค่ะ ถูกต้องค่ะโอ้ยิ้มค่อยๆลืมตาเมื่อพร้อม
ยิ้ม
สวัสดีครับคุณแม่ คุณกระโชย
ช่วยคุณผู้หญิงเราเร็ว
ยิ้มเถิดยิ้มเถิดน่ายิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส